สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มาคุยกัน สบายๆกับ นายธนเดชนะครับ อี พี นี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว นะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ ดู คลิปแรกๆก็ นะนะมันเป็นเรื่องเล่าในวงการพระเครื่องเราก็เข้าไปดูนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคำที่เขาเรียกกันนะเขาเรียกอย่างเด็กหน้าตู้อย่างเงี้ยนะอะไรพวกเนี้ย ก็เพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูแล้วก็ ไปฟังเรื่องราว นะครับต่างๆนะ ที่มันเป็นทั้ง เอ๊ะเขาเรียกทำไมเขาเรียกคำว่าเซียนกันอ่าเรียกว่าเซียน อ่าทำไมต้องมีคำว่าเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูคลิปแรกๆคลิปแรกนี่ผมจะ ให้รายละเอียดเยอะหน่อยพูดเยอะหน่อยเพราะว่าอยากจะให้ท่านได้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเขาเรียกคำว่าเซียนทำไมต้องมีการยอมรับกันการยอมรับกันแล้วมันดียังไง การไม่ยอมรับกันในในในวงการเนี่ย นะทุกวงการน่ะถ้าคุณขาดการยอมรับ ก็ มันก็ไม่เกิดประโยชน์กับวงการนั้นๆเนี่ย เพราะแต่ละคนก็เฮ้ยอวดเก่งอวดดีที่ผมบอกมันไม่ยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยสังคมนั้นมันก็จะมีแต่ความขัดแย้ง เหมือนกันครับ อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ผมก็พูดเลยไงมันเป็นผลประโยชน์มันมีผลประโยชน์นะ นั่นแหละมันก็เกิดความขัดแย้งความคิดของคนมันมีทุกคนอ่ะมันต่างความคิดกันแต่เราก็ต้องหาจุดยุติไง มีข้อยุติมันถึงจะจบถ้าไม่มีข้อยุติไม่มีกติกาไม่มีข้อกำหนดเนี่ยอยู่กันไปมันก็ไร้ประโยชน์ไงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างจะนะสร้างกลุ่มสร้างอะไรกันขึ้นมา ตั้งโน่นตั้งนี่กันขึ้นมา เยอะแยะไปหมดสุดท้ายคนที่จะ โง่ไปทั้งชาติก็คือลูกหลานเราไง ไม่รู้จะเรียนพวกเนี้ยเรียนศึกษาพระเครื่องเนี่ย ตกลงเนี่ยอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่อะไรไม่ใช่ นะ ฟังผมไว้นะว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้า เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็น คนที่ศึกษาข้อมูลเนี่ย ถ้าเรายังมาขัดแย้งกันเรายังสร้าง กลุ่มกันขึ้นมาหลายๆกลุ่มแล้วก็บางกลุ่มก็สร้างมันก็มีทั้งดีหรือไม่ดี เนี่ยแต่ ผมถามว่า ทำไมเราไม่ยึดถือไอ้สิ่งที่มันเป็นเรื่องของความถูกต้องกันนะ มันพิสูจน์ได้เนี่ยมันเรียนรู้ได้เนี่ยตำรับตำราครูบาอาจารย์เนี่ย นะมันมีเนี่ย ก็เรียนกันดีครับทำให้มันกรอบมันมันแคบเหมือนกันสมเด็จพระระฆังก็เหมือนกัน เยอะแยะไปหมดดูกันยังไงอ่ะ มันต้องมีมาตรฐานนะมันต้องมีพิมพ์ พิมพ์มาตรฐานเนื้อหามวลสารยังไงลักษณะการกฎการสร้างยังไงมันก็มีกฎมีวิธีการมันอยู่นะ แต่ทุกวันนี้มันเยอะไปหมดนะ เยอะไปเป็นไรเพราะว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ฉะนั้นแล้วคนจะเรียนต่อเนี่ยหรือศึกษาพระเครื่องเนี่ย ก็ เลยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยคนไหนถูกคนไหนผิดคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่ นะครับ ผมยังอยากว่า เฮ้ยอะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่าเอาเข้ามาเลยอย่าเอามามาทำกันเลย นะเอาคนที่เขาใช่อ่ะ ให้เขาดูเลยเราก็จะได้ศึกษาให้มันเป็นแนวเดียวกันเวลาเราจะไปขายไปเช่าให้คนต่างประเทศ มันก็จะได้ไป แนวเดียวกันไงทุกวันเนี่ยคุณของคุณก็ของคุณก็ใช่กลุ่มนี้ก็บอกว่าของเขาใช่ นะ และคนที่เราทำการค้าขายกันเนี่ยนะ มันจะเชื่อถือใครอ่ะเมื่อคนในประเทศเรามันยังคิดกันคนละแบบอย่างเงี้ย ถูกไหม เมื่อในคนในประเทศคุณยังคิดกันคนละแบบแล้วคนซื้อต่างประเทศที่เขานิยมชมชอบเนี่ย มันจะไปยังไงอ่ะ เละอ่ะประเทศไทย ผมนึกว่าบางทีเนี่ย กระบวนการเนี่ย นะ กระบวนการในการ เขาเรียกอะศึกษาพระหรือว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับพระเนี่ยมันน่าจะมีฝ่ายรัฐบาลนะ เข้ามาควบคุมบ้างเข้ามาดูแลบ้างมันน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ ธุรกิจที่มันใหญ่โตเพราะว่าผมว่าธุรกิจพระเครื่องเนี่ยไม่น้อยนะ เด็กรุ่นใหม่รุ่นเก่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็สอนกันมาแล้วทุกวันนี้มันมีข้อมูลที่มันเปิดเผยมากขึ้นน่ะเราก็เรียนกันได้เยอะขึ้นน่ะ ศึกษาได้มากขึ้นนะแต่สิ่งที่มันหายไปในวงการก็คือความเป็นพระแท้พระเก่าพระโบราณพระกรุ นะ ถ้าเราปล่อยไปได้ต่างประเทศนี่นะหรือว่าโอ้โหมันเป็นเงินมหาศาลแล้วมันสร้างรายได้ให้กับประเทศเราและคนในประเทศก็มีอาชีพพวกนี้เกิดขึ้นมา ใช่ไหม มันเป็นอาชีพที่เกิดขึ้นมานะครับ ฝากผมจริงๆนะอยากให้รัฐบาลหรือฝ่ายรัฐรัฐนะ หน่วยงานของรัฐหรือรัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลและมาควบคุมและกำหนดมาตรฐานที่มัน ควรจะเป็นดีกว่า นะอย่างจะบอกว่าสมเด็จก็จะต้องมีถึงสองสามสี่ห้าจบอย่าไปเยอะ นะถ้าใครทำปลอมขึ้นมาก็ต้องมีกฎหมายควบคุมนะครับ หรือทำมาโฆษณาในในในปลอมเนี่ยถ้าบอกว่าของกูแท้แท้แท้แล้วมันไม่ใช่เนี่ย ก็ต้องมีกฎหมาย มีวิธีการควบคุม เขาเรียกว่าหลอกลวง นะโฆษณาขายแล้วบอกว่าของตัวเองแท้แท้ นะ แต่ถ้าเป็นการศึกษาร่วมกันอย่างไม่รู้นะของผมเนี่ยผมจะบอกให้ศึกษาร่วมกันผมไม่ฟันธงพระผมแท้หรือเก๊แต่ให้ดูในแนวของความคิดวิธีกรอบแบบนี้ นะครับ คือพระทุกอย่างที่บอกมันจะต้องมีกรอบ มีพิมพ์นะมีการสร้างยังไงมีประวัติการสร้างยิ่งยุคใหม่เนี่ยมันมันตรวจสอบได้ง่ายเพราะมันมีประวัติการสร้าง นะครับ มีประวัติการสร้างรุ่นนี้กี่เหรียญเนื้อนี้กี่เหรียญกี่เหรียญอะไรอย่างนี้หรือหรือรุ่นนี้สร้างจำนวนเท่าไหร่มันมันชัดเจนด้วยการที่มีโค้ดต่อเข้าไปมีหมายเลข number อะไรอย่างเงี้ย นะ นี่ก็คือคุยกันไปแบบง่ายๆไง สบายๆกันแบบว่าเฮ้ยมันน่าจะมีแบบนี้นะ มันน่าจะมีแบบนี้น่าจะมีการกำหนดมาตรฐานและมี นะพระยิ่งพระโบราณโบราณเนี่ยมันก็ต้องหาข้อมูลจากตำรับตำราเก่าหรือว่า เซียนรุ่นเก่าๆนะ ยิ่งมีราคาพี่มีราคาหลอกลวงกันองค์ละห้าร้อยองค์ละพันเป็นหีบเป็นไหก็ว่ากันไปก็ต้องมาควบคุมกันดูว่ามันจริงหรือไม่จริง นะครับของพวกเนี้ย นะที่ผมบอกอ่ะมีมูลค่า demand supply มันมากขึ้นเนี่ยมันก็ ย่อมมีของปลอมขึ้นมาเยอะแยะและพระที่ปลอมมากที่สุดก็เคยคุยกันไปในคลิปกันก่อนว่าก็คือพระสมเด็จเป็นพระเนื้อผงมันทำง่าย อะไรที่มันง่ายต่อการทำเนี่ยมันก็เยอะมันเกลื่อนไปหมดอ่ะมองไปทางไหนก็มีแต่สมเด็จ นะครับกับพระเหรียญเหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าบางทีมันไม่ใช่ปลอมนะแต่ว่าที่มันเยอะๆเนี่ยเพราะว่ามันเกจิมันเยอะในประเทศไทยเนี่ยแหม พูดแล้วมันมากมายเอาว่างั้นแต่ละวัดแต่ละวัดก็สร้างกันขึ้นมามันก็เลยเยอะที่กองเด็กแท้จริงเป็นพระแท้ก็มีแท้แท้แต่เขาหนึ่งเขาที่เขาพูดกันก็คือเขาไม่เล่นไง พระแท้แต่ว่ายังไม่ยังไม่ดังยังแต่ว่าอาจจะดังในพื้นที่ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนั้นแต่ในส่วนกลางหรือเซียนใหญ่เขาอาจจะไม่ซื้อนั่นก็ถูกต้องครับคือ ของเราแท้ของเราไง แต่ว่าในในการซื้อหาการเล่นกันมันไม่เล่นก็ไม่ก็ไม่ได้มีราคาแต่ก็อย่าไปน้อยใจนะถ้าท่านศรัทธาพระ พื้นที่ท่านท่านก็เก็บห้อยติดตัว นะมันเป็นเรื่องของพุทธคุณไงที่ผมบอกคือเพื่อนๆก็ลองไป ไปดูคลิปย้อนๆนะย้อนหลังกลับไปดูว่าเออที่ผมพูดมันจริงไหมมันใช่ไหม นะ นะครับเราจะได้เออ คิดตามกันว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปนะมันเป็นความจริงหรือเปล่า นะ โอเควันนี้ก็มา เอาคร่าวๆมาดูพระเหรียญดีกว่าวันนี้มีเหรียญอันนี้ก็ เขาบอกว่าเป็นเหรียญเหรียญเก่านะน่าจะสร้างอยู่ รุ่นเนี้ยแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเหรียญสิริจันโท นะส่วนประวัติต่างๆเนี่ยเขาบอกท่านสิริจันโทเนี่ยอาจจะเขาบอกเป็นพระอาจารย์ของ พระอาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะเป็นพระที่ที่เก่งในเรื่องกรรมฐานในเรื่องอะไรเนี่ย เข้าไปดู นะครับส่วนประวัติอะไรพวกนี้มีใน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  Google เนี่ยเพื่อนเสิร์ชเข้าไปแล้วก็จะมีข้อมูลให้อ่านเยอะแยะไปหมดเลยหมายว่าท่านเป็นมีตัวตนจริง มีตัวตนจริง และเป็นบุคคลที่ เป็นพระที่มีคุณูปการกับศาสนาพุทธเรา นะครับ ศาสนาลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ นะ คือ ที่ให้ดูวันนี้นะก็เป็นเหรียญเขาบอกน่าจะเป็นรุ่น สองหรือรุ่นอะไรผมไม่รู้แล้วนะแต่ว่าผมเห็นว่าการสร้างเนี่ยน่าจะอยู่อยู่ประมาณสักปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นเหรียญนาคคู่นะครับเหรียญเนี้ย คือเวลาพิจารณาเหรียญกันก็บอกแล้วเราก็ดูอะไรดูนะเพื่อน เห็นไหม ไม่ได้เลยกล้องไม่ได้ต้องดูจาก จากโทรศัพท์อย่างเดียว ไม่ได้ เอาละดูกายภาพก็ดูไม่ต้องส่องละดูแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมก็คือหนึ่งแหละ พิมพ์ตรงไหมอ่ะพิมพ์ ดูดูหน้าตาขององค์พระท่าน หน้าท่านเป็นแบบนี้นะอ่าเราก็ดูว่าหน้าแบบเนี้ย เป็นหน้าของ ของพ่อเปล่า ถ้าใช่ก็โอเคอ่าดูต่อไป นะ คือวิธีดูผมจะดูอะไรหรือเปล่านะดูความคมไงเนี่ย การดูพระปั๊มเนี่ย จะเก่าจะใหม่เนี่ยดูความคม เพราะมันเกิดจากการปั๊มไงนะตัวนาคตัวในลายเส้นพวกนี้นะตัวหนังสือ นะสายจีวรหน้าตานะ คือคมอ่ะมันต้องได้ความคมก่อนถ้าเมื่อไหร่มันเบลอมันไม่คมมันไม่ชัด หรือมันเพี้ยนไปพิมพ์มันไม่ตรงเนี่ยก็ไม่ต้องดูมัน ก็แค่นั้นแหละ ฮะเมื่อดูความ คมแล้วอ่าได้แล้วพิมพ์ถูกนะการปั๊มถูกมีความคม เพื่อนเพื่อนดูโลเนื้อโลหะด้วยบางทีเนี่ยโลหะยุคที่ท่านทำในในยุคนั้นน่ะนี่สำคัญนะ คือบางทีเนี่ย เรา มองแต่ดูแต่พิมพ์ดูแต่ตำหนิกันคือผมจะไม่ชอบตำหนิผมดูแต่กายภาพทั่วไป นะพิมพ์มันตรงแล้ว นะครับ ความคมมันได้แล้วนี่คือการปั๊มนะ เราก็มาดูเรือเขาเรียกว่าวัตถุดิบคือมวลสารน่ะหรือวัตถุที่ทำเนี่ยอย่างพระผงก็จะดูว่าเอ้ยมีผงอะไรอยู่ในนั้นนะมีมวลสารอะไรอยู่ ฮะมีแร่มีอะไรอยู่ถูกไหมครับก็เหมือนกัน คือรุ่นเนี้ยถ้าท่านดูทั่วๆไปเห็นอ่าเฮ้ยสีผิวก็คือสีของโลหะ ใกล้เคียงเว้ยมีโอกาสเป็นเหมือนกันเราดูจากช่องดูจากรูปภาพดูจากหนังสืออะไรก็แล้วแต่เอ้ยเนื้อโลหะเนื้ออย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยมันได้ ถูกไหมเออมันก็มีโอกาสที่จะเป็นพระ ตามยุค คือเป็นพระที่ดี นะ พิจารณาจากโลหะพิจารณาพิมพ์พิจารณาแล้วอ่าเราก็ดูรอบๆนะครับ ถูกไหม ถูกไหม เป็นภาพปั๊มไม้ความคมอ่ะตัวยานพวกนี้ต้องคมคมก็คือแบบว่ามันเป็นการปั๊มไง นะครับ ปั๊มเส้นสายลายเส้นนะจะมีเสี้ยนอย่างเงี้ย คือเก่าๆนะครับพื้นอย่างเงี้ยเสี้ยนอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นการแบบว่ากระแทกกันปั๊มไง ถ้ามันปรากฏอย่างนี้ก็ถือว่าเออเว้ย เห็นไหม มีความคมชัดอย่างเงี้ย นะหู หูเหรียญเป็นไงอ่าเพื่อนก็ดูเป็นหูเชื่อมอ่าหูเนี้ยอย่างเงี้ย เชื่อม คือมันเป็นไปได้แหละเพราะว่าเชื่อมบางทีมันหลุดพวกนี้นะครับว่าอายุพระมันหลายปีอะนะ เกือบร้อยปีอย่างเงี้ยมันมีนะเขาเอาไปใช้หรือเอาไปเลยแตกหักชำรุดอันนี้มันซ่อมได้ถ้าจะให้สมบูรณ์นะครับ แต่เราก็ต้องไปหาหูให้มันเนื้อโลหะให้มันใกล้อย่างเงี้ยยุคใกล้ๆกัน เนี่ย นี่คือการเชื่อม อ่าตรงและหูเชื่อมอ่าขอบ การตัด ยุคนั้นสองสี่เจ็ดห้า หลังพศสองพันห้าร้อยก็เป็นตัดกระบอกเห็นไหม ฮะขอบกระบอกเรียบกระบอกคือต้องอะไรขอบต้องเรียบเห็นไหมครับ เนี่ย คือเมื่อทุกอย่างมันถูกต้องอ่ะกรรมวิธีมันถูกนะ ก็ มีโอกาสที่จะเป็นพระที่ดีหรือเป็นพระแท้ได้ ฮะเพื่อนๆดู นะครับนี่คือการพิจารณาเบื้องต้นไง พิจารณาส่วนว่าเฮ้ยคนที่เขาจะดูยังไงก็แล้วแต่เขาแต่เราเนี่ย เวลาเราไปเจอพระเก่าๆพระที่เป็น ฮะ เป็นพระโบราณเอาว่างานพระเก่าๆหลังสองพันห้าร้อยนี่ก็เกือบร้อยปีเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยนะ ก็ดูว่าเฮ้ยมันถูกยุคไหมนะเป็นกระขอบกระบอกนะ นะครับเป็นหูเชื่อมนะ สร้างถูกไหมอ่า ความคมของพิมพ์นะ พิมพ์ถูกหลวงพ่อถูกไหมอ่ารุ่นนี้มีไม้สร้างแบบนี้หน้าคู่อย่างเงี้ย นะครับก็ถ้าเราพิจารณาแบบเฮ้ย ทั่วๆไปแล้ว นะมันตรงไงมันตรงแล้วมันตรงแล้ว มันตรงทุกอย่างแล้ว นะความเก่าได้ไหมเออได้เว้ย สร้างถูกวิธีเว้ยมีหูเชื่อมมีอกกับหัวขอบกับบอก ฮะ อย่างเงี้ยก็ อุ่นใจแล้วแล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็นพระที่ ที่ดี นะครับ นี่คือการพิจารณาก็เพื่อนๆก็ ดูแล้วก็พิจารณาร่วมกันกับผม แท้เก๊ผมบอกว่าไงผมบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสมีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันมา ถูกไหมครับ มีอะไรที่แนะนำก็แนะนำกันมา มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ได้ดูกันไง ถูกไหม มันเป็นประโยชน์ อะไรที่เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็ทำอะไรช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์ข้อมูลกันไป เราก็คุยกันไปด้วยแชร์กันไปเพื่อจะได้มีอะไรมุมมองให้เราเห็นหลายๆอย่างไง ถูกไหมครับ โอเคคลิปนี้ก็โอ้เด่นทำเวลาได้ได้ดีนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ